สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะตอนนี้ตุ้มก็อยู่ที่กรุงเทพพี่น้องวันนี้มากับลูกสาว สวัสดีแล้วบ่ลูกหืม
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วแม่ก็เห็นสวัสดีไหม ดีค่ะ
เมื่อกี้หนูยังสวัสดีอยู่
อันนี้ลูกสาวคนน้อย โอเคค่ะโอเคค่ะอารมณ์บ่ดีพี่น้อง ไอ้ลูกสาวใหญ่เนาะ ตุ้มมากรุงเทพแล้วพี่น้องวันนี้สิมาบอกให้พี่น้องฟังว่าสาเหตุเป็นหยังที่ อันไปฝั่งลาวมาแล้วก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แต่หนู
สาเหตุก็คือ กล้องมีปัญหาพี่น้องเนาะมีปัญหา ตุ้มมาถ่ายคลิปไว้หลายแล้วพี่น้องถ่ายไว้ บ่ว่าจะเป็นคลิปขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ คลิปธรรมชาติเนาะแถวแถวบ้านตุ้มแล้วก็คลิปตลาดนี่แล้วก็มายโสก็ถ่ายคลิปงานบวชหลายพี่น้องประมาณ7-8คลิปอะถ่ายไว้เนาะแต่ว่าอัปโหลด
อืม
คลิปบ่ได้พี่น้อง ไฟล์กล้องอะ ตุ้มไปตั้งไอ้ นั่นสูงโพดเนาะ อิหยังอะลูกบ่ให้บ่ให้
แม่หนูอยากกินไอติมแบบนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่คุยกับท่านผู้ชมก่อนเนาะ
สีเหลือง สีช็อกโกแลต
ได้ค่ะเพิ่นฮักกะตื่นพี่น้องโอเค
แล้วก็สีชมพู
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
แต่
บอกให้
มัน
หนู
พ่อซื้อให้
เนาะ
เนาะ
แบบกล้องใหญ่ๆน่ะ
โอเคค่ะเนาะ แล้วก็ อันนั้นถ่ายไว้เพราะว่าของตุ่มล่ะมันเป็น ตุ่มบ่ได้ใช้ไอ้คอมพี่น้อง ก็คือใช้ โหลดไฟล์ทางผ่าน YouTube จากกล้องออกมาเนาะก็สิมาตัดออกทางโทรศัพท์มือถือจั่งซี้นะ ของตุ่มอะ โทรศัพท์บ่รับเนาะเพราะว่า อันไฟล์กล้อง อัน ตั้งแบบว่าคุณภาพสูงเกินไป ตุ่มก็บ่รู้ว่าตอนนั้นก็คือแบบมือใหม่เนาะยังบ่ทันได้รู้หยังเนาะบ่ทันได้รู้ว่า เขาใช้กล้องจั่งใดนะตุ่มก็เลยไปเปิดที่ว่า ไฟล์แบบว่าสูง สูงเลยล่ะ <laughs> สูงเลยแหละ ความละเอียดสูงเนาะบัดนี้ โหลดอัปไฟล์โหลดมาใส่โทรศัพท์มือถือ บ่มีภาพได้ยินเสียงแต่บ่มีภาพเนาะเพราะว่าความละเอียดสูงหั้นน่ะเพราะว่าโทรศัพท์ก็ มันบ่ได้มันต้องเข้าคอมอย่างเดียวพี่น้องก็เลย ส่วนนี้ก็ยังหาแบบว่าก็อยากพยายามไปหาหม้องที่ว่าอยากให้เขา มีคอมอะสิไปจ้างให้เขาตัดออกมาให้พี่น้องแต่ว่าสิล่าช้าแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่าสิได้บ่ <laughs> ก็พยายามอยู่พี่น้องเออแต่ว่าก็อยากอัปโหลดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ รอติดตามชมคลิปนำตุ่มเนาะก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอาจสิอัปโหลดคลิปช้านี้ไปนั่นก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะก็สิมีไปก็ท้องเสียนำ หลายอย่างอุปสรรคหลายอย่างพี่น้อง ในการเฮ็ดคลิปช่วง เฮ็ดคลิปเนาะก็ ท้องเสีย ก็ให้น้ำเกลือพร้อมนี่ให้น้ำเกลืออยู่ฝั่งลาวไปกินไข่มดแดงที่ว่าลงคลิปไปล่าสุดนั่นล่ะ ก็เลย ท้องเสียเนาะ ไปปุ่นเนาะก็เลยมาบัดนี้ก็มีปัญหาทางกล้องบัดนี้กล้องก็มีปัญหา อัปโหลดก็บ่ได้จั่งซี้
แม่หนู
ก็เลยตอนนี้ก็เลยไปยโสก็ถ่ายคลิป
แม่ แม่
เดี๋ยวให้แม่คุยกับท่านผู้ชมก่อนค่ะ
หนูอยากกินไอติมหูผีเสื้อ
ได้แป๊บนึงแม่คุยกับท่านผู้ชมก่อน
แม่งั้นลงไปทางดาดฟ้าเขาไปซื้อ
ได้ค่ะ
แล้วเขาฉี่กองใหญ่
ได้
เหมือนมืด
ไอ้ลูกสาวน้อย
เหมือนเขาจะไปฉี่กองใหญ่
<laughs> เนาะก็ นี่ล่ะก็มากรุงเทพแหละมากับลูกสาวมาช่วงปิดเทอมเนาะ ปิดเทอมก็ได้เอาเพิ่นมาทั้งสองคนมาทุกปีล่ะพี่น้อง มากรุงเทพมา อยู่ก็ประมาณเดือนหนึ่งสองประมาณเดือนกว่านี่ล่ะเพราะว่าเดี๋ยวบุญบั้งไฟพอมันก็สิกลับไปส่งว่าเปิดเทอมนะ
แม่แม่แม่ แม่
อิหยังล่ะลูก
แต่หนูอยากกินไอติมผีเสื้ออีกเลย
ได้เดี๋ยวค่อยไปกิน นี่ล่ะพี่น้องปัญหาพอกลับมาก็นึกว่า สิไปให้ร้านเขาเฮ็ดให้แต่ว่าปรากฏว่าร้านเขาก็เฮ็ดบ่ได้จั่งซี้นะก็เลยยังหาหม้องที่ว่าสิให้เขาอะตัดคลิปออกมาให้ก่อน <laughs> ก็พยายามอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าบ่เห็นลงก็คือแบบว่าก็สิคลิปนี้ก็สิลบ ไปซื่อๆก็สิบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะเสียดายแรงพี่น้องเสียดายคลิป อุตส่าห์ตั้งใจถ่ายไปถ่ายตลาดบ้านเจ้าของนำแล้วก็ไปถ่ายธรรมชาติตามแม่น้ำโขงไปหากุ้งหาหอยจั่งซี้นะธรรมชาติงามงามพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นเนาะ แล้วก็ มีงานประเพณีอั่น ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นเรือนใหม่ทางฝั่งลาวเนาะที่ว่าเป็นประเพณีเก่าแก่เลยล่ะพี่น้องประเพณีที่สืบทอดกันมาเนาะ
หนูหิว
แล้วก็มีหลายคลิปแบบพี่น้องหลายคลิปเนาะก็
แม่หนู
ตุ้มก็ข้ามมาจากฝั่งลาวก็มาได้มาถ่ายอยู่ยโสอีกถ่ายงานบวชหลานเพิ่นเนาะ หลานพ่อบ้าน
เอ้ยหิวไอติม
ก็ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศเก็บบรรยากาศมาไว้ว่าสิลงให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่า
เฮ้ย
ผิดคาดพี่น้อง
แม่แม่
คลิป
แม่แม่
อิหยังล่ะลูก
หนูหิวไอติมหมี
เดี๋ยวหนูอย่าให้แม่เว้ากับท่านผู้ชมก่อนลูกสาวนี่กะ
หนู หิวไอติมผีเสื้อ
เอ้ ยให้แม่คุยโทรศัพท์เอ้ย
หนูอยากกินนะ
ให้แม่คุยกับท่านผู้ชมก่อน <laughs> คิดฮอดคิดถึงท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมเนาะที่มาคอมเมนต์เนาะก็อยากลงคลิปไปเรื่อยๆแหละพี่น้องแต่ว่ามันเกิดปัญหาจั่งซี้นะก็อยากลง ก็ฮอดแต่ EP ใดอะประมาณไปฝั่งลาวฮอดประมาณ น่าจะ EP ที่4เองเนาะพี่น้องเพิ่งลงคลิปไป
โอ้
3-4 คลิปเอง กล้องก็เลยเกิดมีปัญหาก่อนเนาะ จั่งใดถ้าแก้ปัญหาจบ แก้ปัญหาได้ก็สิพยายามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ภายหลังอาจสิช้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ถ้าบ่ได้ลงก็คืออาจสิ เฮ็ดคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ คลิปไหนก็สิ มีโอกาสหน้าก็จั่งสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ <laughs> คลิปนี้ก็มา เว้าให้มาชี้แจงให้พี่น้องฟังเท่านี้แหละเพื่อแบบพี่น้องที่เพิ่นรอติดตามรับชมแบบว่าคลิปที่ว่าไปฝั่งลาวจั่งซี้นะเนาะ
หิวน่ะ หนูหิว หิวหิว
ก็สิ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะ
ว้า
มาสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน เนาะก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมเนาะแล้วก็ที่พี่น้องที่เขามาติดตามใหม่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเท่านี้แล้วจ้ะพี่น้องเนาะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะว่าตุ้มสิเอาคลิป ที่ไปฝั่งลาวโดดมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้บ่หรือว่าอาจจะเฮ็ดคลิปต่อไป พาลูกเที่ยวในกรุงเทพนี่ล่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเท่านี้แล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเลยลูก โบกมือบ๊ายบายค่ะ
แต่หนูหิว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แต่หนูหิวไอติม
สวัสดีค่ะก่อน
ผีเสื้อ
เออหนูสวัสดีค่ะก่อน
อยากเอ้ยกินไอติมผีเสื้อบ่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนเนาะ
ฮะ
บ๊ายบายปูหน่อยบ๊ายบายเอ้ยประวันบ๊ายบายเหรอบ่ลูก
น้ำชาอย่าง
ช็อกโกแลต
ประวันบ๊ายบายเหรอบ่ลูก
ประวันบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
เอ้ย
อ้าว
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
เอ้ยฉันเอากล้องไง
กระดอง
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
คือ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเพิ่นอารมณ์บ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้
มืดมืดจังเก่าจองไง
บา
มันมืด
ย
เฮ้ย